ครับ โอ๋ Chanel ครับผม <laughs> เบิ่งปลูกข้าวโพดครับ <laughs> ปลูก <laughs> ข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวแม่นพ่อ <laughs> ตากับยายปลูกข้าวโพด ซื้อมามื้อเช้าโลหนึ่ง <laughs> บัดนี้เบิดฮ่มไปเรื่อยๆ เด้แม่เนาะ
เออ
แดดเข้า แดดเข้าบัดนี้
ตายแล้ว ตาย
เนาะ แดดก็เซาเนาะ
มันก็เบิดปลูกแล้ว แต่ว่าต้องไปหยอดปุ๋ย
บ่
เพราะว่าขี้ไก่
ขี้ไก่เขาลงมา 40 สอบแล้วนี่
ปุ๋ยหยอด หยอดตามปุ๋ย
สูตรใดแม่ปุ๋ย บ่ <laughs> หนูผีไปไสล่ะหนูผี บ่ แล่นเข้าเฮือนแล้ว
แล้ว พอไปกินพอแล้วไป
เออ
โดนน้ำถือขี้ไก่หลายสิงานเหรอ ข้างหลัง
ถุงนี้ 150 บาท
จ้า จ้า
พู้น ฮ้องเวกๆ อยู่พู้น
มาเลย มา
หือ ต้นหญ้า <laughs> อันนี้มันแก้วครับผม ชำไว้เป็นเครือมันแก้วเหลืองนะครับ เออ เออ เบิ่งตากับยาย เห็นบ่
สวัสดี
เบิ่งย่าปลูก เอาแม่โบกมือให้กล้องนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ยากกับผีบ้า ยากกับคนน้อยครับผม ครับผม บ๊ายบายครับ